สวัสดีครับพบกับผมมาร์เบโลเช่นเคยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรม 4 ปีที่มีอีเวนต์มากมายและกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาเจาะลึกเกี่ยวกับหินกิจกรรม 4 ปีนะครับ มีทั้งเจ้าเศษม่วง Fragment of Echo นะครับ แล้วก็ Echo Stone Shadow Stone Nature Stone แล้วก็ Flame Stone นะครับ ที่ใช้แลกของและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามันมีที่มาอย่างไรหาได้จากไหน และสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมเตรียมมัดรวมข้อมูลต่างๆนะครับมาให้แล้วพร้อมส่งถึงทุกคนแน่นอน ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องมาเมโลด้วยนะครับ ใกล้ถึง 500 sub ขึ้นมาทุกทีแล้ว ขอบคุณครับผม หากว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์ดีๆ ผมขอแนะนำ Pay to Win บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งเกมมือถือและเกม PC มากมาย คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านเว็บไซต์ paytowintopup.com หรือแอด Line paytowintopup และติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเพจ Facebook paytowintopup ได้เลยครับผม อย่างแรกก็คือวาร์ปห้องกิจกรรมนะครับ ก็มีเมืองพอนเทล่า พายอน มอลูน แล้วก็กิฟเฟนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครเก่านะครับ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยการทำ quest โดยเราจะไปที่ห้องกิจกรรมก่อนนะครับ แล้วก็เดินเลี้ยวขวาสุดซอย เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอคุณลุงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าGemstone of Time นะครับ คุยกับเขา กดเข้าร่วมกิจกรรม โดย quest นะครับ เขาจะให้เรากำจัดเท้ากังขานะครับ ดันอินฟีแล้วก็แอมดาเลียสจากดัน OGH นะครับ แล้วก็ใช้เงิน 10M โอเคครับ ตอนนี้เราก็รับ quest มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปฆ่าบอสกันนะครับ วาร์ปมาที่มอลูนนะครับ แล้วก็วาร์ปไปต่อที่พารอไซเฮานะครับ และบอสที่เรากำลังจะตีก็คือบอสอินฟิกังขานะครับ ที่ดัน Infinity โดยหน้าดันเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆพาลงนะครับ ไม่ต้องกลัวเหงาอย่างแน่นอน เข้าไปในดันเนี่ยผมก็จะเลือกแบบโหมดง่ายนะครับ เพราะว่ามอนน้อยแล้วก็จบดันไวที่มีของดันนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์มอสเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ทุก 10 ชั้นเนี่ยก็จะมีบอสมา 1 ตัวนะครับ โดยกังขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น 50 นะครับ เป็นบอสตัวสุดท้าย
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย เด็กซุ้มแน่นอน
ต่อไปนะครับเราก็ไปตีแอมเดเลียสต่อเลยครับ ในดัน OGH ถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดคุยกับ NPC นะครับเพื่อรับหินม่วงแล้วก็ไปเปิด ห้องสมบัติได้เลยนะครับ เมื่อจบดัน OGH แล้วก็กลับมาคุยกับคุณลุงคนเดิมนะครับที่ห้องกิจกรรมเท่านี้เราก็จะได้ item Quest Gemstone of Time แล้วนะครับเพื่อเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับของกิจ4ปี ต่อมาก็คือวิธีการหาหินกิจกรรมต่างๆนะครับโดยอย่างแรกเราก็มาทำความรู้จักกับหินต่างๆก่อนนะครับอันแรกอันนี้ก็คือ Fragment of Echo Stone นะครับหรือว่าเศษม่วงหาได้จากการ drop มอนกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนไข่สำหรับคนที่มีของกับ damage ที่น้อยนะครับโดยเจ้ามอนไข่เนี่ยก็จะเกิดตาม map ต่างๆนะครับ จะ drop เศษม่วง Fragment of Echo Stone นะครับแล้วก็หิน Echo Stone รวมทั้งของต่างๆเช่น OBB Gift Box เค้ก White Chalk ดอกครึ่งดอกเหลืองนะครับที่สามารถเอาไปขายได้นะครับ รายได้ดีด้วยนะ ส่วน map ที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยก็เป็น map ล่างพรนะครับเราก็จะมาตีไข่อย่างนี้เลยโดยมอนเนี่ยก็จะไม่โหดนะครับตีเข้าทีละหนึ่งโดยเราจะต้องตีประมาณ15ฮิตนะครับหรือว่า15ครั้งมอนก็จะตายนะครับแล้วก็จะ drop ของ แล้วก็ dungeon กิจกรรมนะครับส่วนรายละเอียด dungeon เนี่ยว่ากันท้ายคลิปครับซึ่งมอนพวกนี้ก็จะ drop เศษม่วง Fragment of Echo Stone เหมือนกันหรือเศษม่วง สามารถเอาเศษม่วงพวกนี้ไปตั้งร้านขายได้แล้วก็เดลได้นะครับและทางนี้นะครับเราสามารถนำเศษม่วงมารวมเป็น Echo Stone ได้นะครับโดยใช้10เศษม่วงต่อ Echo Stone 1ก้อนนะครับโดยถ้าเราแลกเป็นก้อน Echo Stone แล้วเนี่ยเราจะเดลหรือว่าตั้งร้านขายไม่ได้นะครับวิธีการรวมเศษเป็น Echo Stone นะครับเข้าวาร์ปกิจกรรม เดินเข้าไปข้างในนะครับลงล่างคุยกับหินนะครับเลือกหัวข้อมอบเสียงสะท้อนแห่งโชคชะตานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ10เศษม่วงจะได้1 Echo Stone นะครับ100เศษ10ก้อนแล้วก็ 1,000 เศษนะครับจะได้100ก้อนนะครับเตรียมเศษม่วงให้พร้อมนะครับแล้วก็มากดแลกตามจำนวนที่เรามีนะผมมีอยู่10เศษใช่ไหมก็มาแลกที่10เศษนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเป็น Echo Stone 1ก้อนนะครับ มันจะมีหลอดไล่นิดนึงนะแล้วก็นี่เราก็จะได้มาแล้วครับ Echo Stone 1ก้อน อันนี้เป็นการรวมเศษนะต่อมา Echo Stone นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราสามารถนำเศษม่วงเนี่ย10เศษมารวมกันแล้วได้1 Echo Stone ใช่ไหมเรายังมีวิธีหา Echo Stone อีกวิธีหนึ่งครับก็คือการนำของมาส่ง quest นะครับโดย quest พวกนี้เป็น quest รายวันนะแต่ละ quest เนี่ยก็จะได้หิน Echo Stone 4 เม็ดนะครับรวม3 quest ก็จะได้ Echo Stone 12 เม็ดต่อวันแล้วนะครับ quest แรกหาผ้าพันคอแดงสามารถหาได้จาก map Niflheim นะครับกับมอนตัวนี้เลย แล้วก็หาได้จากดันนะครับกิจกรรม map Forest จากตัววัวต่างๆนะครับ quest ที่ 2 หาโซ่สามารถหาได้จาก map Guardhem ชั้นที่ 1 หรือว่าคุกชั้น 1 นะครับ หาได้จากตัวนี้เลย Scale Poisoner นะครับแล้วก็จากดันกิจกรรม map Shadow นะครับจากตัว Poison Breaker นะครับ ตัวนี้เลย Quest ที่3นะครับหาใจไฟสามารถหาได้จากดันแมกมานะครับชั้นที่ 1 หาได้จากตัวค้างคาวไฟ Explosion คาโฮ บิเซอร์ลูกไฟนะครับแล้วก็ดันกิจกรรม map Inferno นะครับก็มอนเหมือนกัน ค้างคาวไฟคาโฮแล้วก็บิเซอร์นะครับแต่มอนแมกมา3เนี่ยก็จะโหดขึ้นมา มากๆเลยนะครับ เมื่อเราหาของต่างๆมาครบแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาส่ง quest นะครับ โดยเราสามารถเลือกโซนต่างๆนะครับจากประตูห้องกิจกรรมนะครับว่าจะไปโซนไหนก็ได้นะครับ ของแต่ละโซนเนี่ยเลือกส่ง quest ให้ถูกด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มารับ quest กับตัวลุงคนด้านซ้ายนะครับ แล้วกดค่าพร้อมช่วยแล้วก็รับภารกิจนะครับ จากนั้นเราเตรียมของมาแล้วใช่ไหมแล้วก็เอามาส่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็กดส่งภารกิจครับเราก็จะได้หิน Echo Stone มา4ชิ้นนะครับต่อ1 quest นะตอนนี้ครับเราก็จะรู้จักเศษม่วงกับหิน Echo Stone แล้วนะครับต่อมาเราทำความรู้จักกับหินสีต่างๆนะครับก็คือ Shadow Stone Nether Stone แล้วก็ Flame Stone นะครับ หินสีพวกนี้นะครับสามารถหาได้จากการทำ quest รายวันนะครับของ map กิจกรรมต่างๆนะครับโดยแต่ละดันเนี่ยก็จะให้สีของดันนั้นๆนะครับสรุปวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะหาหินสีต่างๆนะครับได้อย่างละ2เม็ดต่อวันนะครับ สรุป1วันนะครับถ้าเราทำ quest ต่างๆครบทั้ง quest ส่งของต่างๆนะครับแล้วก็ quest หินสีต่างๆนะครับที่ลงดันกิจ3 map นะครับ แล้วก็จะได้ Echo Stone 12 เม็ดแล้วก็หินสีต่างๆนะครับอย่างละ2เม็ดต่อมาก็จะเป็นดันกิจโซนต่างๆนะครับที่ผมอธิบายไว้ต้นคลิปนะครับมีดัน Forest Shadow แล้วก็ Inferno นะครับ ดันต่างๆนะครับจะหน้าตาเป็นไงแล้วก็มี quest อะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ดันที่1นะครับ Forest นะครับเสียงสะท้อนของธรรมชาตินะครับ วิธีการมาก็ใช้วาร์ปจากห้องกิจได้เลยนะครับ ไป map ต่างๆได้เลย ก่อนเข้าดันเนี่ยเราก็มารับ quest ก่อนนะครับ เป็น quest ล่ามอนแล้วก็ quest สำรวจน้ำพุนะครับเมื่อเรารับ quest ทั้งหมดครบแล้วเนี่ย แล้วก็กดเข้าดันไปตีมอนแล้วก็ไปทำ quest น้ำพุได้เลยนะครับมอนแบบนี้ก็ ไม่ค่อยโหดนะครับแต่เลือดเยอะนิดนึง ขยะเนี่ยก็ drop ดีเลยนะครับสำหรับไอเศษ Fragment of Echo Stone นะครับแล้วมอนพวกนี้นะครับก็ให้ EXP ด้วยนะครับเราก็จะตีมอนนะครับตาม quest ไปเรื่อยจนครบนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาทำ quest รดน้ำต้นไม้ต่อนะครับโดยขึ้นมาซ้ายบนนิดนึง เราก็เจอO3 นะครับแล้วก็กดคุยแล้วมันจะมีหลอดไล่นะครับโดยระหว่างนี้มันจะมีมอนมากวนใจนิดนึงนะครับแล้วก็เคลียร์มอนนะครับแล้วก็กดคุย โดยเราจะต้องรดน้ำต้นไม้ทั้งหมดนะครับ6จุดโดยแต่ละจุดเนี่ยสามารถกดซ้ำได้นะครับ เมื่อทำ quest ทั้ง2ครบแล้วนะครับเราก็มากดคุยกับ NPC แล้วก็ส่ง quest นะครับเราก็จะได้หินสีเขียวหรือ Nether Stone มาแล้วนะครับในส่วนของดัน Forest นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายสุ่มหรือว่าสายเสี่ยงดวงนะครับก็จะมีกิจกรรมนำหินสีต่างๆนะครับบวกเงิน 200K มาสุ่มของต่างๆมีการ์ดบอสแล้วก็ใบการันตีต่างๆด้วยนะ โดยมาคุยกับลุงที่ใส่หมวกคนนี้นะครับแล้วก็เลือกสุ่มนะครับ ต่อไปก็เป็นดัน Shadow นะครับ เสียงสะท้อนของเงาปีศาจ วิธีไปดันนะครับ ก็กดเข้าประตูวาร์ปจากห้องกิจเหมือนเดิมเลยนะครับ รับ quest ให้เรียบร้อย โดย quest ครับก็จะเป็นกำจัดมอนเหมือนเดิม แล้ว quest Shadow เนี่ยก็จะเป็นเก็บ soul จากมอนที่เราจะไปกำจัดนะครับ จำนวน 30 ชิ้นครับ เมื่อเราฆ่ามอนครบแล้วก็เก็บ soul ครบแล้วเนี่ยเราก็ไปส่ง quest กันเลยครับ คุยกับ NPC เหมือนเดิมเลยครับ คราวนี้เราก็จะได้ หิน Shadow Stone มาแล้วนะครับ Inferno เสียงสะท้อนของเปลวไฟ ใช้วาร์ปจากห้องกิจเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มารับ quest เหมือนเดิม โดย quest ของดัน Inferno นะครับ ก็จะเป็น quest กำจัด monster นะครับ แล้วก็เป็นรดน้ำนะครับ รอยแยก จำนวน 6 จุดนะครับ เหมือนไอ้ Forest เลย สามารถกด quest นะครับ ซ้ำที่เดิมได้จำนวน 6 จุดนะ เมื่อเรากำจัดมอนครบแล้วก็รักษารอยแยกครบ 6 จุดแล้วเนี่ยเราก็มาส่ง quest ได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะได้หิน Flame Stone มาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกได้เลยว่าสาระความรู้เนี่ยเต็มๆ เกี่ยวกับเรื่อง quest ตัวละครเก่าเข้าร่วมกิจ4ปี แล้วก็หินต่างๆ ว่าหายังไงไปยังไงทำยังไง โดยผมสรุปย่อลงมาให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วก็กระชับที่สุดนะครับ เพราะว่า กิจครบรอบ 10 ปีเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากจริงๆเลยนะครับ ก่อนจากกันฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up เติมเงินเกมออนไลน์ทั้งบนมือถือและ PC รวดเร็วทันใจบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับน้องมาเมโลด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความรู้ต่างๆ ที่ผมนำมาสรุปให้อีกทีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมน้องมาเมโลขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ